ฝาครอบกล่องฟิวส์เชฟกระบะหรือเชฟตาหวานนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฝาครอบกล่องฟิวส์ในเชฟกระบะรุ่นตาหวานนะครับ ที่เรานิยมเรียกกันนะครับ แล้วก็เอามาแต่งซิ่งกันนะครับ ใครที่ชอบย้ายระบบไฟนะครับ เอาไว้ข้างในคอนโซลนะครับ ตรงฝาเก๊ะตรงนี้นะครับ บางทีมีการเปิดเข้าเปิดออกบ่อยๆนะครับ อาจจะทำให้ ขาของมันหักได้นะครับ หรือบางคนอาจจะถอดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วทีนี้เวลาอยากจะกลับมาสู่สภาพเดิมเนี่ย บางที ก็ไม่รู้ว่าถอดทิ้งเอาไว้ตรงไหนนะครับ พอดีนะครับ มันมีของเข้ามานะครับ ก็คือมีฝาครอบ เก๊ะเข้ามาเราก็เอามาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อใครที่กำลังมองหาอยู่ก็จะ รู้ว่าเฮ้ยฝาตัวนี้มันก็มีนะ จะได้ไม่ต้อง ไป มัวแต่หาอันเก่าอยู่ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่านะครับ ก็แค่ของเราก็แค่มีของเข้ามาปุ๊บเราก็จะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ใครที่หาอยู่ก็สามารถทักเข้ามาถามได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ดูคลิปผมแล้วว่ามีสาระความรู้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ฝากกดหัวใจ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ครับ จะได้ทำ คลิปการเลือกดูและก็ได้รับข่าวสารสำหรับอะไหล่ทุกๆตัวแบบนี้ทุกๆวันครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ในฝาครอบ กล่องฟิวส์ของเชฟกระบะ ตาหวานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากครับ